อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวนี้เรามาลองเล่น Full Arsenal นะมูลค่า 140 ล้านล้านนะครับกับแผนเกาหลี 4-2-2-1-1 นะครับรูปแบบการเล่นก็เป็นอย่างนี้ผมไปถอดมานะว่าเอ้ยเขาเล่นยังไงนะครับก็สำหรับแผนนี้จุดเด่นหลักๆเลยคือเกมรับมันค่อนข้างมีตัวเล่นเยอะ แนวรุก 3 คนตรงนี้ของเราเนี่ย จะลงมาช่วยเล่นเกมรับ ซึ่งมันช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับในการแบบ ป้องกันแนวรุกคู่แข่งนะครับเพราะว่าแพทเนี้ยยิงไกลมันค่อนข้างที่จะโกงเนาะ ก็เลยเพราะว่ารูปแบบการเข้าทำอย่างอื่นอ่ะมันเล่นยากเน้นจะต้องยิงไกลหรือต่อบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษถ้าเกิดเรามีผู้เล่นตรงเนี้ยป้องกันเยอะๆมันจะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็หลักๆแล้วไม่มีอะไรมากแล้วก็กองกลาง2คนอ่ะควรเป็นตัวที่ยิงไกลได้ทั้งคู่นะครับปีก2ข้างเน้นเป็นสายตัดปั่นนะครับจะไม่เหมือนแพทที่แล้วเนาะที่แบบเป็นตัวเปิดอะไรเงี้ยแพทนี้ก็จะเน้นตัดปั่นแล้วก็แบ็ก2ข้างเราใช้การ trigger ขึ้นมาถ้าให้เขาจะช่วยเล่นเกมรุกนะครับแล้วก็แผนเนี้ยการเล่นแนวกว้างแนวลึกเนี่ยเราจะปรับเป็น แคบๆหน่อยนะครับแนวลึกเพื่อนๆอาจจะแล้วแต่คนแต่ว่าแนวกว้างเนี่ยผมแนะนำว่าปรับเป็นแคบๆนิดนึงแต่ว่าอย่าแคบมากเพราะว่าเดี๋ยวคู่แข่งเนี่ยจะเจาะจากด้านริมเส้นได้ง่ายนะครับปรับไว้เป็นประมาณสัก4ผมว่ากำลังดีนะที่เขาปรับกันไว้ ตรงเนี้ยช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดู line up 11 ตัวจริงกันบ้างดีกว่านะครับก็พระเอกของเราหลักๆวันนี้เนี่ยก็จะมาลอง2คนนี้เลยครับเดนิสเบิร์กแคมป์กับทางด้านของวิลเลียนซาลิบานะเบิร์กแคมป์ตัวนี้ครับ GRU บวก8นะถือว่าเป็นตัว top มากๆแล้วผมลองไปเล่นนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างเก่งใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูเล่นเต็มๆว่าจะเป็นไงแล้วก็ส่วนวิลเลียนซาลิบานะครับกับ trait ใหม่ของเขา Crasher ก็ไม่รู้ว่าจะ effective เยอะแค่ไหนแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปลองเล่นเคอร์เคสกับฟันไดเห็นผลมากๆแต่ว่าตัวอย่างฟานไดเนี่ยจะเห็นผลน้อยกว่าเคอร์เคสเดี๋ยวมาดูซาลิบาว่าจะแบบเห็นผลมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ส่วนตัวเล่นมา2เกมนะซาลิบารู้สึกว่าแคชเชอร์ไม่ได้ทำงานเยอะขนาดนั้น คล้ายๆ feel คล้ายๆกับฟานไดไม่ได้แบบ effective เยอะขนาดนั้นแต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะแนวรุกของเราเทลลี่อองลีซีซีแซชนาบีตัวแมนเดลิสก็2คนนี้สลับตำแหน่งกันได้ทั้งคู่นะคนนึงจะสลับปีกจะสลับหน้าอะไรเงี้ยได้2คนนี้ค่อนข้างจะ perfect แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง meta อยู่แล้วนะใน patch ที่แล้ว patch นี้เดี๋ยวมาดูว่ายังคงความ meta หรือเปล่านะครับนิสัยก็ค่อนข้างครบถ้วนในการที่แบบเอามาเล่นเนี่ย speed dribbble take dribbble ปั่นนะ เสียดายไม่มี outside foot shot เสริมมาให้นะครับราคา2คนนี้ก็20กว่าล้านทั้งคู่นะช่วงนี้นักเตะราคาแพงนิดนึงเบิร์กแคมนี่เปิดได้นะ40ล้านล้านแต่ว่าอาจจะต้องนอกนะเพราะว่า ไม่งั้นไม่น่าได้ราคานี้ถ้าถามผมนะ stat 130 3 40 ล้านล้านตัว meta ขนาดนี้นะได้ Arsenal อินเตอร์ฮอลแลนด์ก็อาจจะต้องนอกซะหน่อยแต่ว่าประมาณหลักพันละมั้ง นะครับแล้วก็คนนี้บูกาโยซาก้าใครไม่กล้าซาก้านะครับ ซาก้านี่ก็เคยเล่นแล้วนะเดี๋ยวมาดู patch นี้เป็นไงเพราะว่า patch นี้เนี่ยหลายๆตัวที่โดดเด่นในเรื่องของความเร็วเนาะก็จะไม่ได้ขนาดนั้นแหละส่วนใหญ่จะต้องเป็นเลี้ยงบอลติดเท้าหรือไม่งั้นก็เป็นสายแข็งแกร่งไปเลยนะครับถึงจะดีเนาะราคา20ล้านคู่กลางของเราเปอร์ตีดีแคนไรส์ก็ เป็นตัวนิยมทีมนิยมแล้วกันนะสำหรับทีม Arsenal นะจริงๆอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบก็คือกานิชาก้านะจะยิงไกลเวอร์กับ2คนนี้ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่า2คนนี้ก็ยิงไกลโหดอยู่แล้วนะครับราคา2คนนี้ก็4ล้าน2ล้าน4ล้านกับ3ล้านประมาณนี้นะ ก็ทำไมผมถึงเอามาอยู่ตรงนี้นะ แพทนี้เน้นปั่นใช่ไหมแต่ว่าผมเนี่ยเอาเปอร์ตีมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งซ้ายมันจะเต็มจะต้องเป็นเต็มข้ออะไรเงี้ยส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะยิงเสาแรกผมจะใช้การปั่นถ้าจะยิงเสาสองเนี่ยผมจะเต็มข้อหรือไม่ก็ทีเวล่าเอานะครับให้คู่แข่งจับทางยากๆนะครับส่วนคู่กองหลังนี้ก็ซาลิบากับวีเอล่านี่ก็จริงๆเอาไปเล่นกลางได้แต่ว่า Arsenal เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องกองหลังบวกเยอะๆมันจะราคาแพงวีเอล่าเนี่ยจะเป็นตัวเดียวเลยมั้งที่แบบราคาสมเหตุสมผลนะครับไม่เวอร์ไม่วังก็10กว่าล้านโคตรคุ้มนะครับถ้าพูดถึงตัววีเอล่าเอง นะขอดูราคาซาลิบาหน่อยซาลิบาตอนนี้5ล้านล้านก็อาจจะแพงไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวราคาก็คงลดหลั่นตามกิจกรรม ก็ต้องดูว่าทางด้านกาลีน่าจะจัดกิจกรรมให้แบบโดนใจพวกเรามากแค่ไหนแต่วันนี้ก็เป็น part ฟรีนะใครที่แบบลงเล่นวันแรกเนี่ยก็ได้เลยนะทำภารกิจแค่เลเวลเดียวเท่านั้นเองนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นเบนไวท์กับทางด้านของแอชลีย์โคก็แอชลีย์โค patch นี้ผมว่าดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นเรื่องเบียดเรื่องปะทะอะไรเงี้ยดูดีขึ้นแต่เดี๋ยวรอดูระยะยาวเพราะว่า2เกมอาจจะบอกอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะครับราคาก็ตามนี้เบนไวท์นี่ก็อาจจะแพงเพราะว่าการ์ดมีน้อยแอชลีย์โคนี่มีให้เลือกค่อนข้างหลายปีนะไม่ว่าจะเป็น CC LN HG นะเลือกเล่นได้หลายหลากหลายแล้วก็เป็นคลาสที่ เปิดได้ง่ายนะส่วนผู้รักษาประตูก็เป็นเอมี่มาร์ติเนสนะครับผู้รักษาประตูแผ่นนี้ขอเป็นสูงๆไว้หน่อยเพราะว่ามีการโดนยิงไกลค่อนข้างเยอะนะครับโค้ดก็ตามนี้นะแล้วก็จะมีตัวสำรองที่คิดว่าน่าจะได้ลงก็คือโซแคมเบลนะครับก็สำหรับโซแคมเบลก็เดี๋ยวมาลองเช็คดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะ ราคาประมาณ3ล้านจริงๆปกติเจ้าของไอดีเขาเล่นคู่กับวีเอล่าอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมขอสลับฝั่งนิดนึงปึ๊บโอเคแล้วก็สำหรับ แผนนี้นะก็จะได้ฟูล Arsenal จะได้ค่าส่งสั้นกับคล่องตัวนะครับแล้วก็จะได้ฟีเจอร์ อองลีเบิร์กแคมป์ด้วยนะครับก็เพิ่มจบสกอร์คุมบอลแล้วก็ส่วนโค้ชอันนี้ผมไม่ได้เลือกนะแต่ว่าพอดีมันเป็นลงล็อกกับ แผน 4-2-2-1-1 พอดีนะก็คือเมโนฟันเดมได้โบนัสคือเพิ่ม speed ต้นกับความเร็วสูงสุดก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับแพทนี้ผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ ความเร็วในการยิงใช้พื้นที่สวนกลับอะไรแบบนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับหรือว่าแบบเพิ่มเกมรับไปอะไรอย่างนี้นะ โอเคก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าแผนนี้จะเป็นยังไงก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและถ้าเกิดใครอยากมาดูเกมเต็มก็มาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม let's go
5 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 4 4
สวย
10 บาท
แซชินาบี
แนะนำตัวที่ว่าหน่อยครับ
เฮ้ยตัว หลุดกรอบ โอ้โหไอ้สัตว์ เอมานูเอล เอมานูเอล ทำไมทำอย่างนั้นแล้ว โอเค เชี่ยเวียล่า โอ้ยเฮีย แมงจุดหนึ่งห้อยนี่ว่า นะ นี่ไง ดีแค่นไรทีเวล่าตึงๆ โอ้ย โคตรงาม ไปเบิร์กแคมป์ ออกปีกเป็นรถ บูกาโยซาก้า ไทยไม่กล้าซาก้า เฮียเบิร์กแคมป์แม่งจ่ายดีจัด ปึ๊บ ไป
มีโอกาสเปิดบอล
เฮียมันไล่เดือดจังวะ
บอลให้กับเพื่อน ซาก้า
ชีเวล่าตึงๆจ่ายดีกว่าหันหน้าจ่ายไอ้สัส แผนนี้ก็ดีหน่อย ก็คือแบบถ้าระยะมันแย่จริงๆก็ไม่ได้เลย สวยอ่องเลย แป้ง ง่ายๆไปอย่างนั้น ผมว่ามันดูช่วยได้เยอะ
ตัวขยับหาพื้นที่เพื่อที่จะบุก รั้งนี้ ได้โอกาสแล้ว เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ยังคุมไม่ค่อยเก่ง
โอ้โหได้ลูกฟรีคิกครับ ออกไปได้
ฟรีคิกแรกใน Next Field 11 ครับผมโดยเดนิสเบิร์กแคมป์ GRU ลูกนี้สวยมากนะ
ฟรีคิกมาตรงนี้เร็วจริงๆ
กดข้อปะทะหนักๆเข้าไว้
เบิร์กแฮม
แล้วก็แพทนี้ต้องใช้ข้อปะทะหนักนะครับ กดเปิดไว้ทุกครั้งเลยก็ได้หรือว่าแยกกลุ่มปะทะก็ได้ ถ้าใครยังไม่ค่อยถนัด
ได้โอกาสเบิร์กแฮม
แฮตทริกว่ะ
แฮตทริกซึ่งเขาจะไม่มีวันลืม แทบจะไม่เสียบอลครับทีนี้ เป็นเกมโอ้โหยิงลูกนี้
เยยะ
ประตูได้
player lock ทำงาน สวัสดีครับนนที เลวานต้องเล่น แนวไหนครับไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมผมว่าเล่นปกติได้เลยครับ จะแทงก็ได้ จะรอยิงก็ได้หมดครับ
เวียร่า
เวียร่า <laughs>
เล่นตัวดูสุดครับแต่เชื่อว่าอีกทีมไม่ยอมง่ายๆจนกว่าจะจบเกมได้ก่อนเกมแรกแบบนี้ถึงเป็นประตู
ฉลับฉลับ
ประตูที่นำ
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่เข้าได้ยังไง ผมว่าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เพราะว่าเบียดมันไม่เก่งเลย ผมลองเอาไหมเลยผมลองละไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ patch นี้ ได้ปะ
ผ่านบอลลั่น
อุ้ ย
ตรงตัวผู้
เออ บังอาจขยับเหรอดอนารุมะ
แฮม อองรี
โอเค รับทราบ
ทำให้พวกเขานำในนาทีสุดท้าย อองรี เขาประตูหากองเชียร์ เปอร์ซี่
กดดันดีจริงๆบัวโยปั่นไปสวย แค่นั้นเอง
ยอดเยี่ยม
บูกาโยซากะ เบียดไม่เข้าก็ไม่เบียด
เปอร์ซี่
ไปละ ไปละเอ้ยเข้าบอลแล้ว
ยัดเข้าไปได้เลย
เข้าบอลอะไรหนุ่มเอ้ยเข้าดิ tap in โอ้โหเข้าเข้า God damn
ลูอิส
เห็น มัน nerf การยืนตำแหน่งกองหน้านิดนึงนะ
ซาก้า
จะเห็นว่าแบบ line breaker พอมี line breaker ปุ๊บอองลีมันไม่ยอมลงมารุ่นเป็นอาหาร
เฮนรี่
เหมือนแบบจะขาย line breaker มั้ง
โอ้โหยิงลูก
โอ้แต่ลูกนี้
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมครับ แบบนี้อ่านเกมอย่างเวียร่านี่ถือว่าเด็ดละ
เยรา ลูกนี้ได้ดี
แบง
เป็นประตูที่ยอด
ว่าจะเปิด ฟูมาดริด
ซาการี
เฮ้ยซาลิบาเนี่ยมีสไลด์ทองมั้ยเนี่ย
ซาก้า โอกาสมาถึงแล้ว
ขยับโกไม่รอด เฮ้ยเฮ้ย
เป็นลูกยิงที่
สวยเบิร์กแคมป์
เสมอกันอยู่นั่นคือสกอร์ที่เท่ากัน
นะ
กินาบรีผู้เล่นที่หนุนขึ้นมาจะคอยช่วยเหลือเขาทางด้านขวามือ
โอ้เจลลี่ยองลี เอาอย่างเรื่อง นี่ไงลุมถึงเนี่ย เออโอเค แล้วถึงน้องบีกูด้วยไปเลย บุกโยซาก้า
ยิงได้เฉียบขาด
โอเค
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ใครไม่กล้าน้องกล้าครับผม มีผีเป็นเงา โอ้โห เหี้ยดูดิ สิงกูหมด
พยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึง เป็นลูกยิงที่
นี่ไงทีเวล่าคืน โดนเอมานูเอลเปอร์เตีย
บางครั้งก็เป็นวันที่แย่สำหรับผู้รักษาประตู
เปอร์เตียมึงดีใจท่าอะไรวะ
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึงเป็นการอองรี
สวยงามอองลี
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
หรือมันจะทีเวล่าใส่ผมว่าเมื่อกี้
ครั้งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ซาก้า
ถึงเบนไว้ด้วยดิ และเบนไว้กูคมไง
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากเบนไว้หยุดได้ดี
เบนไว้กูคม
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ตัวทีน้อง ดวงไม่ดีอ่ะ เนี่ยทุกคน มาอยู่ใกล้ผมไว้
แชมป์
ตอนขึ้นเกมเนี่ยรบกวนเลย
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
สวยทีเวล่าใส่หน้าแม่ง
ได้โอกาสแล้ว
นี่แน่
ลูกแฮตทริก
แฮตทริก
ไม่มีวันลืม ยอดเยี่ยม
เฮ้ย เฮ้ยอองลีกูปั๊มบอลนึกว่าภาคหลัก
กาก้า นาตี้ เขากำลังมองหากองเชียร์ เปอร์ตี
เปอร์ตียิงอย่างตึง อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักหน่อยดีกว่านะสำหรับ Full Arsenal 140 ล้านนะกับแผนเกาหลี 4-2-2-1-1 นะครับแผนนี้ก็ สำหรับแผนนี้ก็ในไฮไลท์ก็พอจะเห็นกันบ้างแล้วนะรูปแบบการเข้าทำเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนก็ถือว่าหลากหลายประมาณนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูจังหวะตอนโดนเนี่ยก็มาดูได้มีช็อตเยอะชิบหายเลยสัตว์เกมนี้ นะไม่รู้ว่าที่เซิร์ฟเกาหลีเขาเป็นหรือเปล่าแต่ว่าในเซิร์ฟไทยเนี่ย สะบัด นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องความผมจะตัดออกไปเลยนะในการพูดถึงนักเตะนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบนักเตะมันไม่ได้ตั้งใจจะแต่ว่าเหมือนแบบมันเป็นกันทุกคนน่ะ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งเลยนะไอ้เรื่องกองหลังไปชนเขาแล้วหัวทิ่มเองหรือว่าไปชนเขาชนไม่เข้าอะไรเงี้ยไม่ใช่ความผิดกองหลังแม้แต่นิดเดียวเพราะเป็นกันหมดไม่ว่าจะเป็นฟานไดค์มานินี่หรือนักเตะใครก็ได้ที่คุณคิดว่า top อ่ะแม่งจะมีลักษณะแบบเนี้ยทุกคน อาจจะแบบเกิดขึ้นมากเกิดขึ้นน้อยแล้วแต่ตัวละครหรือว่าจังหวะเข้าบอลของเราอ่ะก็สำหรับแผนนี้ ถือว่าดีนะครับเขาทำหลากหลายแต่ว่ามีข้อเสียนิดนึงคือถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าโดนสวนกลับง่ายไปหน่อยนะครับจังหวะสวนกลับมีตัวกันน้อยเพราะแบ็กซ้ายแบ็กขวามันจะเติมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆตั้งให้มัน stay back เอาไว้ก็ได้นะครับเพราะอันนี้คือเติมเยอะมากแล้วก็รูปแบบของการส่งไกลนะครับการบุกส่งไกลเนี่ยข้อเสียเลยคือจังหวะเราขึ้นเกม สั้นๆ build up จากแนวหลังอย่างเงี้ยจะมีปัญหาคือจะไม่มีตัวลิงก์เลยจะต้องกดเรียกเพื่อนหรือกดปุ่มปั่นเวลาเงี้ยกดปุ่มปั่นย้ำๆอย่างเงี้ยให้เพื่อนมาเชื่อมเกมไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีช็อตที่แบบมันไม่มีใครมาลิงก์เลยเว้ยแล้วก็จะเหลือกองหลังแค่2คนแบ็คก็เติมทุกคนเติมไปหมด มันไม่มีใครมาลิงก์บอลทำให้เราเนี่ยจะโดนแนวรุกคู่แข่งตัดบอลได้ง่ายนะครับแล้วก็แนวรุก patch เนี้ยแม่งแย่งบอลเก่งกว่ากองหลังอีกบูกโยซาก้าผมเนี่ยโอ้โหแย่งบอลโคตรเก่งผมคุมกองหลังอยู่ดีๆอย่างเงี้ยแล้วคู่แข่งกำลังเลี้ยงไอ้บูกโยซาก้าวิ่งมาแย่งแล้วนี่ขนาดไม่มี Dash into Tackle นะDash into Tackle ก็ไม่มีแม่งแย่งบอลให้ auto ชิบหายเลยสัตว์พวกแนวรุก patch นี้ นะครับ ก็ทีนี้เรามาระบุรายคนกันบ้างดีกว่านะครับก็สำหรับเทเลอองลีก็ยังเก่งเจ๋งอยู่เหมือนเดิมนะโคตรเก่งเลยยาอองลีนะครับ patch ไหนๆก็เก่ง patch นี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับใช้คำว่า ยังดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้โกงมากกว่าแต่ก่อนนะครับเมื่อก่อนมันอาจจะโกงกว่านี้เนื่องด้วยของความเร็วแต่ว่า patch นี้ก็ยังเล่นกับความเร็วของเขาได้อยู่แค่ว่าไม่โกงเท่ากับ patch ก่อน นะครับส่วนเดนิสเบิร์กแคมก็เก่งมากๆนะครับจ่ายดียิงดีมีความเร็วค่อนข้างครบเครื่องถือว่าอ่ะ เบิร์กแคมเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันคือถ้าเกิดอยากรู้ว่า CAM ตัวไหน meta ใน patch นี้นะเอา เดนิสเบิร์กแคมป์เป็นโมเดลก็ได้ครับ อันนี้เป็นมาตรฐาน CAM meta ใน patch นี้นะถ้าเกิดมีจุดไหนที่แบบทำไม่ได้เท่าเบิร์กแคมป์อาจจะไม่ meta แล้วก็แซชนาบีดีมากเลย ด้วยความถนัด2เท้าเนาะยิงได้จ่ายได้ จังหวะจ่ายบอลเนี่ย patch นี้ก็ถ้าเกิดใครจ่ายไม่เป็นเนาะแบบเอ้ยผมอยากเปิดนะครับพี่แต่ว่าผมเปิดไม่ได้สักทีวิธีการเปิดสำหรับวิธีกดนะครับการเปิดใน patch นี้นะผมก็จะแนะนำว่าเป็นการใช้ทักษะบุกตัวนี้นะครับ Q แล้วก็กด ปุ่มปั่นกดค้างพร้อมกันนะครับพร้อมกับปุ่มผ่านบอลเวลาเปิดมันก็จะบอลเนี่ยมันจะเปิดเป็นการเปิดวอลเล่ซึ่งจะมีประโยชน์ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นจอยก็ปุ่มนี้ทักษะบุกนะครับยิงลูกปั่นแล้วก็กดผ่านบอลนะครับก็จะถือว่าเป็นวิธีการเปิดที่ มันใช้ได้แล้วกันใน patch นี้วิธีอื่นอาจจะใช้ได้ค่อนข้างยากเว้นแต่ว่าเราจะแบบมา cut back ในกรอบเขตโทษอะไรเงี้ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดจะเปิดแบบ ลักษณะลูกลอยอะไรเงี้ยก็จะต้องกดแบบที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับนะเซนาบี้ถือว่าดีมากส่วนบูกโยซาก้าก็เก่งนะผมว่าแม่งเล่นเกมรับดีกว่ากันไอ้แชสนาบี้นะแบบจังหวะที่ผมบอกอยู่ๆมาแย่งบอลให้อะไรเงี้ยถือว่าเล่นเกมรับดีส่วนเรื่องของการยิงก็ยิงดีนะครับเต็มข้อดูมีน้ำหนักน้ำนวลมากๆปั่นก็ดี นะครับความเร็วอาจจะแบบไม่ใช่จุดเด่นใน patch นี้นะแต่ว่าเรื่องของการ dribbling ก็ดีถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆกันบูกโยซาก้านะครับอาจจะแบบไม่ได้ครบเครื่องเรื่อง weak foot สักเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าดีเลยนะเก่งมากตัวนี้แล้วก็คู่กลางเปอร์ตีกับดีแคนไรท์ก่อนแล้วกันนะครับเปอร์ตีกับดีแคนไรท์ดีมากโดยเฉพาะทางด้านของดีแคนไรท์นะเกมรับเนี่ย ถือว่าเป็นไม่กี่ตัวแล้วกันในเกม patch นี้ที่ผมรู้สึกว่ามันเล่นเกมรับ auto ให้นะครับดีแคนไรท์เป็นหนึ่งในนั้นถือว่าดีนะเรื่องการยิงไกลก็ยิงได้ทั้งคู่ออกบอลดีทั้งคู่ปัญหาเรื่อง weak foot ไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่นะที่เป็น weak foot 3ในเรื่องของการ passing อะไรเงี้ยโดยรวมแล้วถือว่าเล่นได้สบายๆนะครับ สำหรับ2คนนี้ผมว่าดีแคนไรท์อาจจะคุ้มค่ามากกว่าเปอร์ตีนิดนึงด้วยความที่ว่าถูกกว่าแต่ว่าเล่นจริงแล้วเนี่ยเก่งใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ต่อมาแพทริกเวล่า แพทริกเวล่าผมว่า เล่นตรงไหนก็ได้ว่ะใครแบบ ขาดหลังก็ไปเล่นหลังได้ใครขาดกลางก็ไปเล่นกลางได้ส่วนตัวผมชอบเล่นกลางมากกว่าเพราะว่าก็จะมีจังหวะ auto ให้มากขึ้นแล้วก็เรื่องของสรีระทำให้แบบดักบอลกลางสนามได้ค่อนข้างดีขึ้นแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะ จังหวะคู่แข่ง cross แบบเขาเรียกอะไรตักข้ามหัวมาอะไรเงี้ยจะได้ดักได้เนาะก็ถือว่าแจ่มนะผมมองว่าใช้สัก DC ก็ได้ใครงบไม่ถึง DC CC อะไรเงี้ยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดงบน้อยมากๆเลยนะก็ใช้สัก Wonder Boy บวก5ใน patch เนี้ยก็ว่าเก่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เซนเตอร์เวียร่านี่ก็พูดไปแล้วเนาะดีเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าโซแคมเบลจะทำได้ดีกว่านะ เนี่ยเดอะบอลแคมเบลเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ผมว่าโซแคมเบลตึงนะใน patch นี้ เก่งมากเลยนะครับเก่งมากๆบล็อกลูกยิงเก่งปะทะดี นะถึงแม้ว่า patch นี้กองหลังจะปะทะไม่ดีก็ตามแต่ว่าปะทะดีมีความเร็วนะครับอ่านทางเกมค่อนข้างดีแล้วก็วิลเลียมซาลิบาเท่าที่ลองเล่นวันนี้ Catcher ไม่ค่อยดูเห็นผลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปะทะอะไรเงี้ยก็ดีนะดักบอลค่อนข้างเก่งถือว่า perfect อยู่2คนนี้คู่กันแต่ว่าซาลิบาเปิด FP ไปนิดนึงถ้าเกิด patch หน้า285 FP เนาะก็อาจจะแบบคล่องตัวกว่านี้หน่อยในการจัดเข้าทีมนะครับตอนนี้อาจจะมองว่าเยอะไปหน่อยถ้าเกิดโดยปกติแล้วเนี่ยผมว่าวิเอล่า คู่แคมเบลอาจจะดูลงตัวมากกว่าเพราะว่าได้บวก8ด้วย FP น้อยกว่าด้วยอะไรเงี้ยนะครับซาลิบาก็อาจจะใช้ GRU 8อะไรเงี้ยอาจจะคุ้มกว่าในเรื่องของ การใช้งานเพราะว่า Catcher เอาจริงเจ้าตัวก็ดูไม่ค่อยติดนะถ้าพูดถึง ด้วยตำแหน่งด้วยส่วนตัวผมมองว่าไอ้นิสัยเนี่ยมันจะใช้ติดยากนิดนึงเพราะว่ามันมีเวลาจำกัด10วิหลังจากคู่แข่งได้บอลสมมุติคู่แข่งตัดบอลเราได้ปุ๊บไอ้พลังแฝงเนี่ยมันจะติดทันที โดยที่ไม่สนว่าคู่แข่งจะบุกอยู่หรือเปล่าพอมันหมด10วิปุ๊บมันก็จะหายไปไอ้นิสัยเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับตรงกันข้ามกับตำแหน่งแบ็คตำแหน่งแบ็คเนี่ยมันจะได้ใช้เยอะกว่าเพราะว่าแบ็คมันเติมแล้วพอคู่แข่งตัดบอลได้ปุ๊บแบ็คมันจะวิ่งกลับไปประจำตำแหน่งทำให้มันเห็นผลโคตรๆแล้วก็อีกอย่างกองหลังเนี่ยบางทีมันจะขึ้นมามีส่วนร่วมในเรื่องของการมงบอล ดังนั้นเนี่ยไอ้จังหวะ catcher มันก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับก็ดูแบบมีแต่ว่าไม่คุ้มมากนะแล้วก็ แอชโคกับเบนไวท์ส่วนตัวผมมองว่าเอามาเล่นเซนเตอร์ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับ patch นี้เนื่องด้วยเรื่องของการปะทะที่แบบไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่แล้วก็จริงๆมันดูแบบไม่ค่อยเร็วอะเบนไวท์มันดูวิ่งหนักตูดแล้วก็ body type มันแบบไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่อะเนาะแต่ว่าเอาไปเล่นแบ็กก็โอเคเก็บงานดีอยู่แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์เลยเนี่ยคือแอชลีย์โค patch นี้ดูเก่งกว่าเดิมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับนะดูดีดูไว้ใจได้ ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะเท่าที่ผมเล่นมาดูแบบเกมรุกก็ดี assist เยอะอยู่นะ เปิดให้เพื่อนหรือจ่ายอะไรเงี้ยลิงก์กับเพื่อนค่อนข้างดีมากๆนะเป็นไว้นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่จะเด่นเกมรับซะมากกว่า นะครับแล้วก็เอมิโนมาติเนสก็ถือว่าเหนียวแต่ว่า patch นี้เท่าที่สังเกตโกปีไลฟ์เนี่ย มือรั่วอยู่หลายตัวเลยมือรั่วถ้าเทียบกับ patch ก่อน patch นี้ไอตัวที่แบบ FP เยอะดูมือไม่ค่อยรั่วดูไว้ใจได้มากขึ้นนะดังนั้นเนี่ยก็อาจจะถึงเวลาที่ ต้องเผื่อ FP ให้ผู้รักษาประตูสักหน่อยนะครับอาจจะต้องถึงเวลาหรือถ้าเกิดใครที่แบบมั่นใจในเกมรับอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่าแผ่นนี้ผมมองว่าการโดนยิงไกลอ่ะมันง่ายดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีโกที่มี FP นิดนึงมันอาจจะช่วยเราได้มากขึ้นเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยต่อให้เราคุมกองหลังเก่งแค่ไหนนะ คู่แข่งมันดึงสเปซอะโอกาสยิงเข้าเนี่ยมันคือโคตรง่าย ถ้าเกิดคู่แข่งเคาะหน่อยเงี้ยสมมติเราคุมกองหลังไว้แน่นอย่างแผนเนี้ย แทบจะทุกคนยกเว้นอองลีลงมาช่วยเกมรับก็ยังโดนยิงไกลง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันแบบมันยิงได้ไกลมากนะไกลมากจริงๆอ่ะคือแบบระยะประมาณ30 35 เมตรอ่ะมันก็ยังยิงกันเข้านะ patch เนี้ยเพราะว่ามันยิงกันเวอร์จริงด้วยแบบพลังนักเตะด้วย patch ด้วยทำให้แบบโก SP น้อยไม่ค่อยไหวหรือว่าจังหวะหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษแบบเนี้ยยิงทะลุแขนยิงไม่ ปัดไม่อยู่อะไรเงี้ยมีให้เห็นค่อนข้างเยอะ นะครับก็โดยรวมสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเล่นค่อนข้างชิลนะเล่นง่ายอาจจะเป็นเพราะว่าผมปรับตัวได้แล้วหรือเปล่าหรือว่าแผนนี้มันเฟี้ยวก็ตามแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังสำหรับแผนนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดใครขึ้นเกมช้าๆแล้วโดนคู่แข่งดันไลน์สูงหรือ pressing นะครับแนะนำว่าเปลี่ยนส่งไกลออกนะครับอาจจะมีแผนแบบนี้ spare ไว้แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบการบุกจากส่งไกลเป็นแบบธรรมดาเพื่อให้มีตัวเชื่อมบอลนะครับถ้าเกิดในกรณีที่เราโดนกดดันเยอะๆอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดไม่โดนกดดันก็เล่นแบบเนี้ยก็ชิลนะครับ แล้วก็เรื่องที่ต้องระวังก็คือแบ็คถ้าเติมเยอะไปก็อาจจะปรับนิดหนึ่งก็ได้นะครับนะโอเคก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.